นี่ เดี๋ยวเพิ่งงอแงเดี๋ยวขึ้นรถไปหาคุณหมอ ถ่ายพยาธิ แล้วก็รับวัคซีนครบ อายุ2 เดือนเนาะรอบแรก ไปครับทุกคน ไฟแดงอยู่นะครับปลอดภัยนะครับก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายได้ ลัคกี้กำลังจะไปหาหมอดูหน้าแมวกำลังจะไปหาหมอ <laughs> ต้องไปรับวัคซีนแล้วก็ถ่ายพยาธินะครับ2 เดือน ไม่รู้หมอจะว่ายังไงบ้าง หมอจะบอกว่าผิดมือหรือเปล่า เพราะว่าโตขึ้นเยอะเลย โตขึ้นเยอะจาก เดือนแรกที่ไปหาหมอนะครับ นี่เดือนที่2หมอน่าจะผิดมือแหละ ใกล้ถึงแล้ว ข้างหลังลัคกี้นะครับถนนที่เห็นก็เป็นถนนที่ผมเจอเขานะครับอยู่กลางถนนนั่นแหละ โอ้ยได้เฟรมพอดีเลยลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวพ่อจะไปแคปไปทำปก นี่ครับด้านหลังเขาก็เป็นถนนที่เขาจากมานะครับ นั่นแหละ ป้าเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านหมอนะครับ ลัคกี้ เฮ้ย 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 ครับทุกคน ตอนนี้ก็ลัคกี้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น วัคซีนรวม หัดแมวนะครับแล้วก็ถ่ายพยาธินะครับ เมื่อสักครู่นี้คือในห้องปฏิบัติการเนี่ย เราไม่ถ่ายนะครับเพราะว่าคุณหมอไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ ก็เลยเนี่ยเสร็จแล้วแหละโดนเข็มเข้าไปซึมเลย โดนเข็มเข้าไปนะครับ <laughs> ซึมเลยตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ ก็เดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามที่คุณหมอแจ้ง ครับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ในโรงพยาบาลตอนที่หมอกำลังฉีดยาให้น้องก็คือ หมอห้ามถ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่า ลัคกี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ได้รับวัคซีนนะครับแล้วก็ วัคซีนไข้หัดหวัดแมวนะครับแล้วก็ถ่ายพยาธินะครับ แล้วคุณหมอบอกว่า น้องอาจจะโตช้าหน่อยเพราะว่าไม่ได้กินนมแม่นะโดยเป็นปกตินะครับแต่เดี๋ยวเขาก็จะโต เป็นปกตินะครับเดี๋ยวร่างกายเขาก็จะ ฟื้นฟูขึ้นมาตามวัยนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกช่วงนี้รับวัคซีนมาแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นไข้อ่อนๆนะครับก็ดูอาการต่อไปแต่ว่าเท่าที่เห็นด้วยสายตาตอนนี้ก็เหมือนว่าเขาไม่เป็นอะไรนะครับปกติดี เวลาขึ้นรถก็มีอาการกลัวนิดนึง ไปหาหมอนี่สงบเสงี่ยมเลยครับกลัว พอมาถึงบ้านก็เป็นที่ปลอดภัยของเขาครับอาการก็กลับมาปกติแล้วต้องรอดูอาการวันสองวันนึงครับ ว่าเขาจะถ่ายพยาธิออกมาไหมแล้วก็ วัคซีนก็สบายใจแล้วนะครับนัดครั้งหน้าก็เป็นเดือนถัดไปเลยนะครับเดือนถัดไปก็คือ เว้นไปเดือนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปรับวัคซีนอีกเดือนถัดไปต่อจากนี้นะครับ เรียบร้อย หมอบอกว่าเดี๋ยวเขาก็โตเท่าแมวปกตินะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอายุ2 เดือนเขาอาจจะตัวเล็กกว่าแมว2 เดือนทั่วไป ที่กินนมแม่นะครับแต่ว่าลัคกี้เป็นปกตินะครับเขาไม่ได้กินนมแม่ก็จะโตช้านิดนึง ก็ ต้องเลี้ยงแบบใส่ใจกันนิดนึงครับ จะได้โตทันเขาเนาะ ใช่ไหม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  นี่ชวนเล่นเล่นได้แล้วกลับมาบ้านนี้อาการปกติแล้วนะครับ ไม่กลัวไม่หวาดระแวง แงว แงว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 